พี่ยาย่า เป็นแบบเป็น recycle จริงเอออ่ะอีกสักรอบในฐานะแบรนด์พรีเซนเตอร์นะครับเพราะว่าพี่ๆสื่อมวลชนมากันมากๆแล้วทั้งหมดนี้ก็เพื่อโลกของเรานั่นเองให้พี่ย่าช่วยอีกสักรอบให้เราร่วมสร้างปรากฏการณ์หนึ่งล้านบิดกันครับ
ค่ะก็ขอ ส่งต่อความรู้ที่เราได้วันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนหลังจากที่มาอีเวนต์นี้อยากให้ทุกคนออกกันเยอะๆนะคะแล้วมา crush on you แล้วก็ทิ้งขวดเมลาเน่แล้วก็ขวดพลาสติกลงไปกันนะคะ เราจะได้ช่วยกันรณรงค์ลดภาวะโลกร้อนแล้วมันง่ายมากๆมากๆเลยค่ะแบบแค่หยิบขวด หย่อนเข้าไปในถุงรีไซเคิลที่อยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะมีทั่วทั่วประเทศเลยค่ะ แค่นั้นเลยเราก็สามารถใช้ขวดพลาสติกอันนี้ ไม่รู้จบเลยค่ะก็ฝากด้วย
เย้ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ยาย่า You know what? Since we're here, how about we do it now? On this very stage, how about that, Victor?
Yeah.
No ดีไหมฮะทุกคนมันไม่ได้โชว์ผ่านคลิปโอ้โหมันแล้วมันดีต่อโลกใบนี้มากทุกคนร่วมกันทำด้วยกันดีกว่านะฮะทีมงานแจกเลยครับขวดพลาสติกมินิเต้นะฮะแจกให้กับทุกคนที่ได้ยินเสียงกันอยู่ตอนนี้เลยนะใครไม่มีและอยากได้ชูมือไว้บอกทีมงานนะครับแจกให้ครบทุกคนเลยนะครับและโอกาสนี้ผมเรียนเชิญทุกคนสำคัญนะฮะท่านบริหารได้ร่วมกันปิดแล้วก็ Crush on You บนเวทีไปเลยนะครับคุณวิกเตอร์เซียครับ Please join us on stage เรียนเชิญกันเลยครับกับท่านประธานกรรมการและประธานคณะผู้บริหารเนสท์เล่อินโดไชน่าครับเรียนเชิญคุณหลิวครับคุณนฤฐานวิริยเสนครับท่านผู้ในการบริหารหมู่ธุรกิจน้ำดื่มเนสเล่ไทยจำกัดครับคุณยาย่าหญิงและคนนี้นะฮะแบรนด์พรีเซนเตอร์เชิญขึ้นบนเวทีอีกครั้งครับซีนุนิวเชิญเลยมาครับ Crush on You กัน แล้วก็แน่นอนพี่ไอายกับวันนี้เชิญทางรับพี่แฟรงค์ด้วยมาครับ มา เดี๋ยวเราปิดไปด้วยกันนะฮะ กับแคมเปญนี้หนึ่งล้านบิดต้องเกิดขึ้นให้ได้ เชิญเลยครับ และแน่นอนครับที่ขาดไม่ได้ขอเรียนเชิญเหล่า partner ด้วยนะครับทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นและ ซี ซี ยู เทอร์นะครับขอเรียนเชิญขึ้นมาร่วมปิดพร้อมๆกันเลยนะฮะมาครับเรียนเชิญครับ Crush on You ครับมา Crush ปิดบอกรักให้โลกรู้ จริงๆแล้วสิ่งนี้ยิ่งทำยิ่งดีนะ ยิ่งทำยิ่งดีงั้นเดี๋ยวขออนุญาตปกติแล้วพิธีเปิดเราจะทำครั้งเดียวอันนี้เราเราทำสองรอบไปเลยเพราะยิ่งทำยิ่งดีนะฮะขอเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะฮะ รบกวนยืนหันไป หันหน้าออกไปได้ไหมฮะ รบกวนทุกท่านที่ นั่งอยู่นะรบกวนยืนขึ้นแล้วกลับหลังหันนะครับเพราะว่าเรามีช็อตโดรนอยู่ตรงนี้ ภาพมันจะสวยมากถ้าเราบินไปพร้อมๆกันนะฮะ ทุกคนบอกอ้าวอยากดูสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีแต่เราดูผ่านคลิปโดรนกันนะ เดี๋ยวเราดูจากโดรนเดี๋ยวให้ภาพประมวลภายหลังแต่จะเห็นทุกท่านร่วมปรากฏการณ์ในครั้งนี้แน่นอนนะฮะทุกท่านที่ที่นั่งอยู่นะฮะรบกวนยืนด้วยกันเลยนะครับทุกท่าน รบกวนเลยนะฮะแล้วก็ ถือขวดเอาไว้ครับกดฟังเสียงไม่ได้เลยนะฮะเรามีช็อตรวมตรงนี้ช็อตแรกนี้ของความร่วมมือทุกคนเดี๋ยวเราถอยหลังและบิดไปพร้อมๆกันเลย ใช้เวลาสักครู่นะฮะให้ทุกคนได้มีขวดพร้อมกันเพราะอยากให้ทำกันทุกคนเลยนะครับยิ่งทำยิ่งเย็นยิ่งดีนี่มันไม่ถือไม้นี่ปิดไปแล้วนะเนี่ยของไอโซแม็กนี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาปิดทีหลังแล้วกันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวทุกคนครับเราจะถอยหลังไปพร้อมกัน สักครู่เดียวรอสัญญาณจากทีมงานนะครับแล้วเดี๋ยวเราปิดไปด้วยกันแน่นอนนี่คือ A Million Crush Phenomenon. We're just moments away from a million crush phenomenon, ladies and gentlemen, right here in the heart of Bangkok, Thailand. เราจะมาร่วม crush ไปด้วยกัน สักครู่เดียวเท่านั้นสักครู่เดียวเท่านั้น ส่วนที่ช่างภาพที่ยืนอยู่แล้วของคุณครับเดี๋ยวถ่ายภาพสวยๆได้เลยนะฮะ สักครู่เดียว สักครู่เดียวมีแล้วนะโอเค พร้อมนะครับทุกคน ทุกคนพร้อมนะฮะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอสัญญาณจากทีมงานสักครู่เดียวนะ หลังจากที่เรา นับถอยหลังนะครับทุกคนฟังเสียงกันไปด้วยนะฮะหลังจากที่เรานับถอยหลัง We'll be doing the countdown all together and upon one, I'd like you to crush as hard as you can and then hold it up high, all right, with a big smile on your face. ชูให้กับกล้องชูให้กับโดรนเลยนะฮะพอ crush เสร็จแล้วก็ชูแล้วก็ยิ้มไปพร้อมๆกันพร้อมไหมฮะพร้อมนะ Alright, ladies and gentlemen, a million crush phenomenon starting right now. ถ้าพร้อมแล้วนะครับนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ ชูไว้ชูไว้ชูไว้กับกล้องเลยครับงดงามมากๆภาพนี้โอ้โห There you go, a million crush phenomenon ปรากฏการณ์หนึ่งล้านปิดครับ แต่ว่าเป้านี้ถึงไม่ง่ายๆแน่นอนนะครับว่าได้รับความร่วมมือจากทุกคนแบบนี้ถือไว้ครับยิ้มสวยๆเลย รบกวนทุกท่านมองไปที่กล้องยิ้มยิ้มสวยๆกับกล้องด้านล่างเลยครับ Big smile on the camera, please, front center.